ครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ พบพ้อกันอีกคลิปหนึ่งครับ สำหรับมื้อนี้ก็จะมาในเรื่องแก้ปัญหาส้วมนะครับ หรือว่าบ่อซึมนะครับ ห้องน้ำของเฮาที่เต็มเร็วนั่นเองนะครับ วิธีแก้ปัญหาที่ได้ผลดีนะครับ ตามที่ผมมีประสบการณ์ในด้านเฮ็ดก่อสร้างนะครับ ก็คือลักษณะขุดใส่ท่อโบกนะครับ ท่อซึมนี่แล้ว ถ้าท่านมีขี้ปูนนะครับ ก็ท่านจะขุดกว้าง 50 เซน เมตรหนึ่ง 40 เซน ก็แล้วแต่ความเหมาะสมของท่านที่มีขี้ปูน ที่จะเอาลงข้างวงบ่อซีเมนต์นี่นะครับ ส่วนวงบ่อซีเมนต์ผมใส่สี่วงนะครับ เพื่อนๆก็จะเห็นว่าผมเอาขี้ปูนลงนะครับ ขี้ปูนลงแล้วก็ทับด้วยตะข่ายสีฟ้านี่นะครับ ตะข่าย หรือว่าผ้าแหล่บ้านเฮาเอิ้นนี่แหละครับ ทับเพื่อดินซึมลงไป บ่ให้ดินซึมลงไปตามซอกนี่มากจนเกินไปนะครับ มันจะเฮ็ดให้ส้วมนี้เต็มเร็วนะครับ การที่จะบ่ให้ส้วมเต็มเร็ว เฮาขุดกว้างเท่าใดก็ยิ่งดีนะครับ เป็นการบริหารจัดการ น้ำก็จะซึมออกจากโบกซีเมนต์นะครับ เฮาใส่ชำระล้างต่างๆ ในการที่เฮาเข้าห้องน้ำนะครับ เข้าห้องน้ำเฮาก็ต้องได้ล้างได้ซ่วยแหละเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ราดน้ำราดหยังนะครับ น้ำก็จะซึมออกมา ส่วนกากก็จะอยู่ในโบกนะครับ หลายๆ ปีเฮาจั่งค่อยล้างโบกเทื่อหนึ่ง ล้างโบกก็หมายถึงให้รถดูดส้วมมาล้างนะครับ ตามที่ผมเฮ็ดมานะครับ 7 ปีผมได้ล้างโบกเทื่อหนึ่ง เพราะว่ามันมีตะกอนนะครับ มันจะกลายเป็นดินอยู่ในโบก เฮ็ดให้บ่อซีเมนต์ของเฮาตื้นเขินขึ้นมานะครับ 6-7 ปีจะค่อยล้างเทื่อหนึ่งนะครับ ส้วมจะบ่ได้เต็มดุ บ่ว่าแต่หน้าฝนหน้าแล้งนะครับ ส่วนมากบ้านเฮาที่มีปัญหาก็คือช่วงหน้าฝนนะครับ จะเฮ็ดให้ส้วมเต็มเร็ว วิธีแก้ปัญหาก็คือจั่งที่ดอกดินเฮ็ดนี่นะครับ ขุดยิ่งกว้างยิ่งดีนะครับ มีขี้ปูนก็ลงไป หรือว่าท่านมีงบประมาณ มีทุนแหน่ ท่านก็เอาหินก็ได้นะครับ หินมาเทลงรอบๆ นี่นะครับ แต่ว่าต้องให้เต็มนะครับ ให้ลดระดับลงไปจัก 50 เซนนะครับ เพื่อบ่ให้มีกลิ่นเล็ดลอดขึ้นมาด้านบนนั่นเองนะครับ จั่งตัวผมเองนี่ก็จะเอาผ้า ตะข่ายสีแหล่ๆ นี่คลุมไปแล้ว ก็จะเอาดินมาลงนะครับ นี่พอดีมีรถดินก็เลยเอาดินมาเทลงนะครับ เพื่อทับด้านบน ให้เสมอกับวงบ่อหรือว่าฝาบ่อซีเมนต์ ฝาบ่อส้วมเฮานี่นะครับ ก็จะแก้ปัญหาได้ดี เพื่อนๆ ก็ลองเบิ่งนะครับว่า จริงหรือบ่จริงนะครับ ตามที่ผมมีประสบการณ์เฮ็ดมานี่ก็ พยายามที่จะบ่ทิ้งขี้ปูนนะครับ ขี้ปูนที่เฮาเฮ็ดก่อสร้างต่างๆ หรือว่าเฮาไปรับจ้าง รับเหมาเฮ็ดบ้าน เฮ็ดห้องน้ำ ก็จะแนะนำเจ้าของบ้านว่าเฮ็ดวิธีนี้ส้วมจะได้บ่เต็มเร็วนะครับ เพราะว่ามันจะมีน้ำซึมออกมาอยู่ตลอดนะครับ ส่วนโบกที่ 3 นะครับ โบกที่ 3 นั่น นับจากล่างขึ้นมา โบก 1 โบก 2 โบก 3 นะครับ เฮาจะเห็นรูนะครับ นี่จะมีรูแบบนี้นะครับ รูสี่ด้านนะครับ สี่ด้าน เพื่อนๆ ก็เจาะให้เป็นรูนะครับ โบกที่ 3 นี่เฮาก็ยกขึ้นนะครับ ใส่เศษกระเบื้องนะครับ กระเบื้องดินเผา กระเบื้องที่เฮาปูพื้นต่างๆ นะครับ ความหนาก็ประมาณเซนหนึ่งนั่นแหละครับ เซนหนึ่งโดยประมาณ เฮาก็วางวางวาง แล้วก็เอาโบกตัวบนนี่ทับ มันก็จะมีรู ด้านบนเฮาบ่เจาะรูนะครับ รูด้านข้าง เฮาสิเจาะโบก 1 โบก 2 โบก 3 นะครับ โบกที่ 2 โบกที่ 3 โบกที่ 4 เฮาเจาะเพื่อว่าให้น้ำมันซึมออกมา มันก็จะเหลือแต่ตะกอน เหลือแต่กากอยู่ในโถส้วมนะครับ ส่วนหลายที่ออกมาก็ส่วนน้อยนะครับ ก็จะมาเป็นน้ำอยู่แถวนี้ก็จะซึมไปตามดินนะครับ แก้ปัญหาส้วมเต็มเร็วได้นะพี่น้อง ยิ่งขุดกว้าง ยิ่งเต็มช้านะครับ บางคนนี่ถ้าขุดจากโบกซีเมนต์ออกมาเมตรหนึ่งนี่ แล้วก็เอาเศษหิน เศษปูน เศษหยังต่างๆ ลงนะครับ ก็จะอยู่ได้เป็น 10 ปีเด้อพี่น้องนะครับ ลงทุนแต่เดียว เฮาบ่ต้องได้ให้รถดูดส้วมมาดูดทุกเดือนหรือว่าทุก 3 เดือนนะครับ ตรงนี้ผมแก้ปัญหาหลายๆ บ้านเฮ็ดตามที่ผมบอก เพิ่นบอกว่าดีนะครับ บ่ได้ดูดส้วม ตั้งแต่ช่างเฮ็ดให้ บ่ทันได้ดูดส้วมอยู่ 5 ปีแล้วเพิ่นว่านะครับ นี่เป็นคำบอกเล่าจากลูกค้าที่ใช้บริการผมไปเฮ็ดห้องน้ำให้นะครับ เฮ็ดลักษณะนี้ ท่านลองเฮ็ดเบิ่งได้นะครับ พี่ๆ น้องๆ ของเฮาที่เฮ็ดห้องน้ำใหม่นะครับ ขุดให้กว้างนะครับ วางโบกแล้วก็เอาขี้ปูนหรือว่าเอาหินเอาหยังมาลงนะครับ ถ้าเป็นหินนี่ก็จะดี ถ้าเฮามีขี้ปูน เฮาก็บ่ต้องได้ขนไปทิ้งทางอื่นนะครับ เอามาลงข้างโบก ข้างหยังนี่เป็นการบริหารจัดการขี้ปูน เศษอิฐ เศษหิน เศษขี้ปูนลงได้แบบสบายสบายนะครับ บ่ต้องได้ขนไปทิ้งทางอื่น เสียแรงงาน เฮามาใช้ประโยชน์ตรงนี้ คุ้มค่าที่สุด คุ้มค่าเงินในกระเป๋า ครับ เมื่อเฮาผ้าแหล่ลงเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็กลบดินนะครับ ความสูง 50 เซนนะครับ จากปากบ่อลงไปหาผ้าแหล่ เพื่อบ่ให้กลิ่นของส้วม โบกส้วมนะครับ หลังบ้านข้างบ้านที่เฮาเฮ็ดไว้นี่นะครับ บ่มีกลิ่นขึ้นมานะครับ ทะลุดินขึ้นมา นี่แหละครับ สิ่งที่เฮาควรจะเฮ็ดนะครับ เพื่อประหยัดเงินในกระเป๋าในการที่จะเฮ็ดส้วมซึม โดยที่หลายปีจั่งได้สูบ เฮาบ่ต้องได้สูบปีละสองเทื่อสามเทื่อนะครับ ทำลักษณะที่ดอกดินเฮ็ดให้พี่ให้น้องเมืองนี้สามารถที่จะใช้ยาวๆนะครับ ห้องน้ำส้วมซึมของเฮาอยู่ได้ 6-7 ปีนะครับ ถ้าตะกอนมันหลาย ถึง 5 ปี 6 ปี เฮาก็จั่งค่อยล้างนะครับ ให้รถดูดส้วมมาล้างออกเทื่อหนึ่งนะครับ อาจจะหลายร้อยเนี่ย แต่ก็คุ้มครับ ขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมนะครับ คอยเป็นกำลังใจให้ดอกดินด้วยดีตลอดมา พ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ